ต่อเนื่องกันที่สหรัฐอเมริกาเลยค่ะ เข้ามาดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการไม่ถึงสัปดาห์ดีเลยนะคะ ก็มีการเซ็นคำสั่ง มีการยกเลิกนโยบาย มีการไล่ออกเนี่ยหลายหน่วยหลายกลุ่มบุคคลด้วยกันสำหรับโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ล่าสุดเนี่ยจัดชุดใหญ่เลยนะคะ เป็นการโละเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบจากองค์กรอิสระค่ะ สำนักงานบุคลากรประธานาธิบดีประจำทำเนียบขาวหรือ PPO ค่ะ เปิดเผยข่าวนี้นะคะ บอกว่าได้มีการส่งอีเมลแจ้งการปลดเจ้าหน้าที่อิสระ ด้านการตรวจสอบในสังกัดรัฐบาลกลาง หลายคนออกจากตำแหน่ง แล้วคำสั่งมีผลบังคับใช้ทันทีค่ะ ความเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลกระทบต่อหน่วยงานรัฐบาลกลางเป็นวงกว้างเลยค่ะ รวมถึงกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงพลังงาน กระทรวงมหาดไทย กลาโหม คมนาคมด้วย มีรายงานข่าวว่าผู้ตรวจการที่ถูกปลดเนี่ยมีจำนวนไม่น้อยกว่า 17 คนนะคะ และเชื่อกันว่าเดี๋ยวจะมีการตั้งบุคคล
Yes, sir.
ที่ เป็นพวกหรือว่า
First, we have a list of pardons and commutations relating to events that occurred on January 6, 2021.
สนับสนุนประธานาธิบ ดีโดนัลด์ทรัมป์ เข้ารับตำแหน่ง เหล่านี้แทน โดยหน้าที่ของผู้ตรวจการเหล่านี้คือการดำเนินการสืบสวนแล้วก็ตรวจสอบหน่วยงานหรือบุคคล
Unleashing American Energy relates to using permitting processes and other regulatory systems.
ของรัฐบาลค่ะที่อาจจะมีการทุจริตฉ้อโกง ใช้ทรัพยากรแบบสูญเปล่า ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบนะคะ ซึ่งก็มีการนะคะที่เตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าละค่ะ เพราะว่าทรัมป์เนี่ยเขาประกาศเลยว่าถ้าเขาขึ้นมาเนี่ยนะเขาจะมีการจัดชุดใหญ่โละชุดใหญ่ แล้วก็จะมีการจัดทำรายงานหนังสือที่เปิดเผยสิ่งที่ค้นพบ ก็คล้ายๆกับหน่วยงานอิสระที่ทำหน้าที่ตรวจสอบนะคะคุณผู้ชม โดยในช่วงของการดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐสมัยแรกช่วง 2017 ถึง 2021 โดนัลด์ทรัมป์เคยสั่งปลดผู้ตรวจการอิสระที่มองว่าไม่ใช่พวกเขาไม่สนับสนุนเขาทำให้ในปี 2023 ค่ะ รัฐสภาก็พยายามจะออกกฎหมายมาเพื่อปกป้องคุ้มครองผู้ตรวจการอิสระ โดยมีการกำหนดว่าหากมีการปลดผู้ตรวจการคนไหนทำเนียบขาวต้องชี้แจงเหตุผลให้ได้ คำสั่งปลดรอบล่าสุดจากโดนัลด์ทรัมป์ทำให้แม้แต่วุฒิสมาชิกฝั่งริพับลิกันหลายคนก็ออกมาแสดงความวิตกกังวลนะ
I'm satisfied that Governor Noem will,
คะ อย่างเช่นนายชาร์ค แกรสลีย์สมาชิกวุฒิสภารัฐ
to the best of her ability,
ไอโอวา
help us with our oversight responsibilities and even help us
ประธานคณะ กรรมาธิการกิจการยุติธรรมแห่งวุฒิสภา
get answers to those left over
สหรัฐ ออกมา บอกเลยค่ะ
from the Biden.
รัฐสภายังไม่ได้รับหนังสือแจ้งล่วงหน้า เลย
I think
คือตาม กฎหมายเนี่ยระบุไว้ว่าต้องแจ้งล่วงหน้า
Governor Noem is very well qualified
30 วันนะคะ
to be
ส่วนพรรคเดโมแครตเองเนี่ยก็ออกมาประณามคำสั่งปลดของทรัมป์ค่ะ
Secretary of Homeland Security. Tonight,
โดยนายชัคชูเมอร์ผู้นำเสียงข้างน้อยในวุฒิสภาออกมาเตือนบอกว่า
the Senate finally corrected a 50-year mistake by passing the Social Security Fairness Act.
คำ สั่งปลดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น
Millions of retired teachers and firefighters, letter carriers, state-level workers
ยุคทองของการใช้อำนาจโดยมิชอบ และจะนำไปสู่การทุจริตในรัฐบาล
have waited
สำหรับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยประกาศกร้าวตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ ที่กลับมารับตำแหน่งเป็นสมัยที่ 2 20 มกราคม บอกว่าเขาเนี่ยมีแผนการจะปลดเจ้าหน้าที่รัฐราว 1,000 คน ที่ได้รับการแต่งตั้งในรัฐบาลชุดก่อนก็คือเป็นชุดของโจไบเดนนะคะ โดยก่อนหน้าเมื่อวันศุกร์ที่ 24 มกราคม ทรัมป์ได้ออกคำสั่งเลิกจ้างแล้วก็ปลดบุคลากรในสำนักงานความหลากหลาย ความเสมอภาคและความครอบคลุมหรือ DEI ด้วยคำสั่งปลดนี้ยังรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องกับความยุติธรรมด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานทุกแห่ง ต้องไปเลิกจ้างพนักงานเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดในระยะเวลา 60 วันนับจากวันศุกร์นะคะ นอกจากนี้ระหว่างการลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์ไฟป่าในรัฐแคลิฟอร์เนีย และรัฐนอร์ทแคโรไลนาเมื่อวันศุกร์โดนัลด์ทรัมป์ค่ะออกมาเตือนด้วยว่าเขาจะลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารเพื่อเริ่มต้นนะคะ กระบวนการยกเครื่อง หรือว่ายุบสำนักจัดการภาวะฉุกเฉินกลางค่ะ หรือฟีมาซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 1979 ได้งบประมาณประจำปีเนี่ยอย่าง 2025 ได้งบ 33,000 ล้านดอลลาร์เลยนะคะ เขาก็บอกว่าเขาก็จะไปลงนามในการยุบนะหน่วยงานนี้เช่นเดียวกันค่ะ
It's incredible. It's really an incineration. Even some of the chimneys came down.